กิจกรรมที่ สี่ นะคะ ชื่อกิจกรรมว่า Fill in the Blank ค่ะ Fill in the Blank ก็คือเติมคำลงในช่องว่างนั่นเองค่ะ ที่ Coach Chom ทำนะคะ มันจะทำได้ทั้งรูปแบบในการสอนที่เราขึ้นสไลด์ และรูปแบบที่มันเป็นเรื่องของเอกสารที่ให้เขาเขียนได้ค่ะ ตัวอย่างในเรื่องของการขึ้นสไลด์ใช่ไหมคะ เวลาที่ Coach Chom ค่ะ มีหัวข้อเนาะหรือว่ามีคำศัพท์ค่ะ Coach Chom จะไม่เขียนคำศัพท์นั้นขึ้นมาเลยค่ะ แต่ Coach Chom ค่ะจะเขียนคำศัพท์ให้มันเว้นว่างปึ๊บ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 พร้อมกับความหมาย แล้วจะถามเขาว่าอ่ะตอนนี้นะคะ เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้อยู่ คิดว่าหัวข้อนี้มันคือคำว่าอะไรนะคะ คนก็จะเริ่มประมวลผลและจะเริ่มคิดค่ะ คนน่ะชอบความลุ้นรู้ปะเวลาคนที่แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยได้ลุ้นได้ใช้สมองได้คาดเดาเงี้ย คนก็รู้สึกตื่นตัวขึ้นมาอีกที ในส่วนที่สองนะคะที่เราสามารถทำได้ค่ะ เราสามารถประยุกต์ใช้ Fill in the Blank ค่ะ กับตัวสื่อการสอนได้นะคะ สื่อการเรียนเนาะ ตัวอย่างเช่นอันนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ คือเวลาที่เราอยากจะให้คนนะคะมีส่วนร่วมเนาะกับสื่อการเรียนการสอนของเราอะค่ะ เราไม่ต้องบอกเขาทั้งหมดเนาะ แต่ว่าเราอะค่ะเว้นช่องว่างค่ะ ให้เขาเนี่ยสามารถเติมคำลงในช่องว่างได้ ให้เขาอะได้ลองอ่านแล้วก็ได้ลองแชร์กันในกลุ่มค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ พอเขาอะเติมคำลงในช่องว่างเสร็จแล้วเราก็มาเฉลยเนาะว่าคำคำนั้นคืออะไร ซึ่งสามารถใช้ได้ง่ายสุดๆ แต่ powerful และทรงพลังมากๆเลยค่ะ